ถ่ายรูปไดโนเสาร์ก่อน ไป ดูไปด้วยกันทุกคนทุกท่าน เป็นไอ้ ฟอสซิลเป็นสถานที่แรกที่พบก่อนจังหวัดกาฬสินธุ์ ปี 31นะฟอสซิลตัวนี้ เดี๋ยวพามาดูอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราก็ไปดู พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ โอ้ข้างหลังเป็นอะไรไม่รู้ มีน้ำตกด้วย